ครับสำหรับงวดที่แล้วนี่ถูกตัวไหนพ่อ
ถูกเก้าหกสองเนาะ
เก้าหกสองครับผม
โอ้เก้าหก
อืม 3
เก้า
สอง
ตัว
หกสองมาตรงวงเลยเก้าหกสอง
ครับ ครับผม
อืมครับผม ทีนี้ขออนุญาตถามคุณพ่อหน่อยครับ ที่ไปที่มา แนวทางที่คุณพ่อได้มาถูกทุกงวดทุกงวดถูกประจำเนี่ย
มัน
คุณพ่อได้มาจากไหนครับ
ได้มาจากผีบอกความฝัน
อ๋
อืม
อ๋อค่ะ
อ ครับ ผีบอก
ความฝันผีบอก
อืม
ครับครับผีผีบอกยังไงครับพ่อ
บอกว่าให้เอาเลขที่ถือนั่นไปไปหารเอา
อืม
อ๋อ
คูณแล้วก็หาร
อืม
ผีบอกให้มาคิดเลข ให้มาคำนวณเลข
นั่นแหละ
อ๋อ เขาบอกสูตรจั่งซี้บ่ค่ะ
อืมครับ
วิธีทำประมาณนี้บ่ค่ะพ่อ
แม่นเลยเอาเลขออก ออกมาปุ๊บก็ไปหาร
อืมครับ
อืมครับ
อืม
อ๋อก็คือว่า
พอเลขออกเราก็ไปหาร
ครับ
ก็มาส่งเขาทุกทีนะ
อืม อ๋อ
ไม่หมายว่าได้งัวเป็นหลายๆสิบเองวะ
อืม
อ๋อครับ
เมื่อก่อนนี่ถูกได้งัวเป็นฝูงเลยเนาะ
แต่งัวเป็นฝูงแต่สี่สิบกว่าตัวนะ
ครับผม ครับ
งัว
อ๋อ
อืมความจะ
ค่ะ
ครับ
แม่นเนาะ
คนเดเมน
ครับ
อืมครับ
แสดงว่าผีบอกสูตร
ครับผีบอกสูตร
อืมผีเนี่ยคือว่าขออนุญาตถามคุณพ่อหน่อยครับคนที่เป็นผีที่มาบอกคุณพ่อเนี่ย
พี่ชาย
พี่ชาย
อ๋อเป็นพี่ชาย
อืมเป็นพี่ชาย
อืมก็คือว่าเขามาบอกให้คุณพ่อนี่เขียนในความฝันเลยใช่ไหมครับ
ในในความฝันไปถามแก
ครับ
ค่ะ
อืม
ไปถามว่าไหนอาจารย์ตรงไหนนะรู้ดีว่า ไอ้รู้จักเลขเบิ่งว่าแกก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปเชื่อใครอาจารย์ไม่เคยรู้ดอกว่าอย่าไป
ครับ
อืม
เชื่อเด้อว่าเป็นมันเชื่อมดอกว่า
ครับ
ถ้ามึงอยากเล่นก็เอาหาไปหารก็แทนนั่นเอง
อืมเอาห้าไปหาร
อืม
นั่นแหละ
ค่ะ
ครับก็คือว่าหลังจากที่พี่ชายบอกปั๊บคุณพ่อตื่นมาก็มาทำสูตรเลย
ทำสูตรเลยถูกตึบตึบตึบ
ถูกตึ้มเลยนี่พ่อโอ
อืม
ถูก
้นะครับท่านผู้ชม สูตรคำนวณที่ขออนุญาตถามคุณพ่อหน่อยครับ สูตรนี้นี่คุณพ่อใช้มากี่ปีกี่เดือนแล้วครับพ่อ
โอ้ยหลายปีแล้ว
อืม
อื
หลายหลายปีอยู่
ม
โอ้จนได้งัวเป็นฝูงเนาะพ่ออืม
ได้งัว
ครับ
งัวขายเบิดบางปีได้สองปีนี่
อืม อืมครับ
อ๋อ
โตอยู่แต่คนเฒ่าคนเฒ่าไม่รู้อย่าง
ครับ
ครับครับอ๋อก็คือว่าคุณพ่อได้เงินจากโชคจากลาภจากถูกหวยเนี่ยไปซื้องัวได้สี่สิบตัวเลย
นี้
สี่สิบกว่าตัวแล้ว
อื
อืม
มครับอืมก็คือคุณพ่อเนี่ยคิดก็คือว่าหลังจากที่เขาบอกก็เลยมาคิดคนเองก็เลยถูกมาตลอดใช่ไหมพ่อ
ถูกมาตลอดเลยแต่
อืม
อืม
ก่อนมันก็เอาแค่ใน
แทงแทงไม่มากเพราะว่าแทงเชื่อเก่าบาง
เลขตัวหลาย พอแต่นานๆมาก็เลยมาเอาตัวตัวหลังทำตัวหลังตัวนานะ
ครับครับครับอืมอันงวดก่อนนี้มันถูกสามตัวตรงหรือตัวพ่อ
อืมครับ
สามตัวตรงๆเลย
เขาสามตัวตรงตรง
อ๋อครับครับครับ
ค่ะ
ถามกูก็รู้เองบอกมันเนี่ยว่าไม่แทงก็บาท
อืมครับเอ
อีกุ๊กมากคุยกับไอ้กุ๊กเนี่ย
ครับอืมครับ
อืม.
อือฮึ ม มี มีใครถูกด้วยพ่อ
ไหน
มีมีใครถูก
เออท่านบอกใครดอก
บอกใคร
ไม่เคยบอกใครแกอยู่
อ๋อ
อืม
อ๋
ค่ะ
แต่ใครแกอยู่แต่แก
อ ครับครับ
อืม
ครับ
อยู่แต่เขา
อยู่แต่แก
ก็เลยเออ
เขา
ไม่มีใครมาถามเนาะพ่อเนาะ
ไม่มีใคร
ถ้าเกิดว่าแอดมินได้มาเจอกันกับพ่อแต่แรกนี่ FC FC น่าจะได้โชคได้ลาภตั้งนานแล้วเนาะ
อืม
เออ
โอ้ได้
พ่อเนาะ
จะได้โชคได้ลาภ
หลายได้หลายเลยแหละ
ค่ะ
ได้หลายอยู่
อืม ครับ
ค่ะพ่อ
ครับ
เพราะว่ามันกรุงมาถูกหมด มันกรุงมากรุงมาอยู่
มัน มันถูกมากี่งวดแล้วพ่อ?
โอ้ยหลาย หลายต่อหลาย
ไม่ค่อยซื้อหรอก
ค่ะ
อืม
ทุกปีนะทำทุกปีมาทุกปีถูกมา
อ๋อ ถูกตลอดเลยนี่พ่อ
ตลอดมาเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่แกเรียนไม่ค่อยเยอะเนาะแกเอาทีละสิบบาทห้าบาท
อืม
สี่บาทห้าบาท
อืมครับ
ตามอายุคนเฒ่าเนาะ
เราแล้วตามอายุเนา
แม่นเลย
ตามอายุครับ
ะ
เองกับคนเฒ่าไม่ค่อยมีทุน
หัวกินก็มากเลย
แม่น
เนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
อืม
อืม
นะ
แต่ก่อนสมัยวัยรุ่นก่อนซื้อได้จนงัวเป็นฝูงเนาะ
โอ้แต่ก่อนแต่ก่อนขาย
ครับ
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 อืม
ขายเหล็กก็ ได้เท่าไรก็ซื้อเลยนะ
ครับพ่อ
อืม
ถูกเป็นร้อยก็ถูก
อื
อืม
อืม
มครับ ครับ อืม ก็คือด้วยที่ว่าเราอายุเยอะ ทุนในการเล่นเราก็น้อยเนาะพ่อเนาะ ก็เลยว่าถูกไม่ค่อยเยอะ
แม่นเลยบินเขาค้าเงินไม่ค่อยได้ มันไปไหนทำงานได้ไม่ได้เนาะ
ครับพ่อ
ได้เงินเป็นนานเลยหมดจ่อย
ครับ
อืม ครับ ครับ อืม ส่วนใหญ่ของพ่อนี่จะถูกเป็น 3 ตัว หรือว่า 2 ตัวมากกว่ากันครับพ่อ?
โดยมากแต่ของชอบสามตัวที่สุดเลยรามเป็นสามตัวหลาย
อืม
อ๋อ
อืมค่ะ
อืม
ครับ ๆ
พ่อ
แต่สองตัวมันจะอยู่ในกลางยังบอกนะ
อืมถูกสามตัวจริงๆเนาะ
อืม
ถ้าสามตัวถ้าถ้าถ้าสามตัวถ้าสองตัวมันจะมาอยู่แต่ตัวนี้ตัวนี้
อืม
เปียดห้า
อ๋อ ครับ
อืม
อ๋อก็คือว่าของคุณพ่อนี่คำนวณไว้ทั้งเลข 2 ตัว แล้วก็ 3 ตัวด้วยใช่ไหมพ่อ?
สองตัว สองตัวสามตัว
อืม ครับ ส่วนย
ไม่ถ้าถ้าสองตัวทำไมมาล่างก็มาบุญนะ
อืม ครับ ถ้างั้นต้องซื้อไว้บนล่างเนาะพ่อเนาะ
บนล่าง
แต่ว่าหลัก ๆ นี่ที่คุณพ่อถูกนี่ ก็คือจะถูก 3 ตัวบ่อย
สามตัวบ่อย
อืม ครับ อืม แต่ว่า แต่ทุกครั้งที่พ่อทำมา ทำออกมานี่ ก็คือว่าต้องซื้อกันไว้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
แมนเอง
อืม ครับ ทีนี้คุณพ่อก็เลยว่าตั้งใจจะเอามาแบ่งให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องเนาะ เผื่องวดนี้ FC ท่านไหนได้โชคได้ลาภ ก็อยากจะมีสินน้ำใจให้พ่ออย่างงี้เนาะ
แมนเลยอะ
อืมเผื่อได้โชคได้ลาภกับพ่อนะครับ
ค่ะ ก็อย่าลืมคุณพ่อเนาะ
อืม ก็คุณพ่อตั้งใจอย่างงั้นนะครับผมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
เพราะว่าธรรมดาคุณพ่อเนี่ยทำถูกจริง แต่ด้วยความที่ว่าเราไม่มีทุนในการ
ไม่มีทุนเล่น
ในอืม ใช่ ก็เลยว่าถูกก็ได้แค่พอเท่าทุนงี้เนาะพ่อเนาะไม่ค่อยได้
แม่เนี่ยถูกก็ได้เท่าทุน
อืม ไม่ค่อยได้กำไร แต่ถ้าว่าบอกให้ FC ถูกนี่ FC ก็อาจจะมีสินน้ำใจให้เยอะก็ได้ใช่ไหมพ่อ
แม่นี่
อืม
โอ้ยอยากให้ถูกเดี๋ยวโอ้ยอยากให้มาแต่วันเก่าหกสองนี่แหละโอ้ย
อืม
คือเดี๋ยวหกหก
อืม
เสียดาย
สองนี่ก็ได้หมดเนี่ย
ค่ะ
อืม
อืม
เสียดายเนาะพ่อเนาะ
โอ้ที่ได้
อืม
อืม ถ้าเจอกันไวกว่านี้ก็ FC รวยแล้วเนาะพ่อ
โอ้แต่เจือแต่สองหมดก่อนหนามาเมียนเล่เลย
โอ
โทร
้ครับ
อืม
มาไม่มาหลงเนา
ครับ
อืม
เจอกันช้าไปเนาะพ่อเนาะ
ะ เรา
เนี่ยนี่
สงสัยบุญยังไม่ถึง
<laughs>
ที่นี่ออกพรรษาแล้วบุญถึงแล้วพ่อ
หมุนถึงนี่สินี่
พูดถึงแหละทีนี้
เจอกันแล้วที่นี่ อืม
มันมาตรงตรงนี่เถอะ
ครับ ให้มาโกง ๆ อยู่นะพ่องวดนี้เนาะ
เนนมา
ครับ FC บางคนอาจจะ
ให้มันวิ่ง
อะไรนะพ่อของ
ถ้ามันมันวิ่งมาสูงๆอย่างนี้ก็โอ้ยมันก็มันจะสามหมวดนิดๆมาเนอะ
อ๋อครับ
อืมค่ะ
ครับครับของของคุณพ่อนี่เป็นมีมีเลขวิ่งไหมครับพ่อหรือว่าคำนวณออกมาแล้วได้เลขสามตัวสองตัวเลยครับ
สามตัวที่เบิ่งมันได้ห้าตัว
อ๋
อืม
สมมติว่าอย่างนี้มันได้หกหกสองแล้วก็หนึ่งสองนี่เลขห้าตัวเนี่ย
อ
มันจะเอาแทงอยู่ตัวนั้นเลย
อ๋อ อ๋อทำได้มา
เลยมัน
อัน ห้าตัว
ห้าตัว
แล้วก็มาจับเอาในห้าตัว
เยอะ จับตัวอาจับเอาแต่มันเคยออกไปอย่างนี้ ออกแต่มาสองสองหกเก้าอย่างนี้เดี๋ยวนี้มันมาวิ่งเก้าหกสองกลงๆเลย
อ๋อ
อืม
อืมครับก็คือว่าคุณพ่อนี่จับเอาได้เลขห้าตัวที่พ่อคำนวณออกมาได้
นั่นแหละ
คุณพ่อจะเป็นคนจับให้ใช่ไหมครับ
จับ จับไอ้เองก็ได้เวลาหนึ่งก็จับเอาอย่างจับเอาแค่ทั้งทั้งนาน
อืมครับครับ
ทำอย่างเก้าหกสอง
อ๋อเก้าหกสอง
เก้าหกสองแต่แต่แต่ของมันมันเคยออกแต่สองหกเก้าอย่างนี้เลยแปลงมาสองหกเก้า
อ๋อครับ
อืมค่ะ
ก็คือว่าต้องจับเรียงเอาอย่างงี้ใช่ไหมพ่อ
เรียงเรียงเหรอ
ปกติต้องเรียงจากซ้ายมาขวาหรือว่าขวามาซ้ายครับ
ขวามาใส่
อ๋อขวามาซ้าย
ขวาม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 าขวาหัวขวามาใส่หน่วยพิมพ์ที่ขวที่ขวาไอ้ใส่เป็นขวา
อ๋อ อ๋อแสดงว่าที่ถูกอันจากขวามาซ้ายนี่คือถูกสามตัวตลอด
ถามตัวตลอด
อืมครับครับงวดนี้คุณพ่อคำนวณในตัวไหนบ้างครับพ่อของงวดนี้
ได้หกสี่ห้าแปดแปดห้าตัว
หกสี่ห้าแปดแปด
นั่นแหละ
แล้วที่คุณพ่อจะจับให้นี่จับตัวไหนบ้างพ่อ
ที่ จับเอาแปดห้านี่ตอนนี้
อืม
แปดห้า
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 ครับแปดห้าครับแล้วสามตัวแล้วครับพ่อ
สามสามตัวห้าห้าสี่หก
ห้าสี่หก
ห้าสี่หก
เนี่ย
อืม
ห้าสี่
อืม ห้าสี่หก
นี่ก็กลับไปได้ แล้วหกสี่ห้าไว้อย่าง
อืม ครับ
รวมจิตลบลบมาคือกัน
อืม ครับครับครับ
รับอยู่แหละดี
จะลุก
แต่ว่าถ้า FC นี่อยากจะจับไม่เหมือนพ่อ เอาในห้าตัวนี้ไปจับใช่ไหมพ่อ
นั่นแหละ
อ๋อครับ แต่ว่าถูกแท้ในห้าตัวนี้ที่พ่อให้มา
หาตัวมาเทนโน้นแหละ
อืมมาแน่นอนใช่ไหม
อืมครับ
หรือสิเป็นหกห้าแปดจั่งซี้พ่อมักบ่จ้ะ
เอ้จักไม่เน่ไม่เน่เลย
อืม
ไอ้หาเป็ดนี่ก็รู้ว่าจริง
ครับ อืมแต่ว่ามันจะมาในหาตัวนี้ใช่ไหมพ่อ
ๆมาในหาตัว
อืมครับพ่อพ่อพ่อกลิ้งใช่ไหมครับพ่อกิ้งพ่อกลิ้งอืมแต่ที่คุณพ่อจำให้สี่หก
เพราะกริ่ง แม่
อืมครับที่นี่เลขหกนี่เป็นเลขเก้าได้ไหมพ่อ
เหล็ก
เคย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 เป็น
มันเคยกระดุกไหม
เคยเคยกลับไหมครับ
ไหมครับ
มันเคยกระดุก
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคย
ว่าหกก็หกมาเลย
อ๋
เออว่าห้า
อืม
อ
ว่าเก้าก็เก้าเลย
เก่าเก่ามาเลย
มันไม่กระดุกใช่ไหม
ไม่เคยกระดุก
อืมครับแต่ว่าอาจารย์คำนวณเลขหลักๆนี่ก็คือว่าเขาจะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
หกกับเก่าเดียวกันเก่ากลัวคือกันในหกกับเก่า
อืมถ้างั้นเอากันไม่ดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
กันไหวดีกว่า
เขาอันห้าสี่เก้าเนาะพ่อเนาะเอาเป็นตัวกันดีกว่าตัวรองก็ได้
กันไหว นั่นเอง ตัวรองก็ได้บางแอกมันแทนกัน
อืมครับห้าสี่เก้ากันไว้นะครับก็เผื่อ FC ท่านไหนได้โชคได้ลาภกับนวลนี้ก็อย่าลืมให้อย่าลืมคิดถึงพ่อนะครับผมเนาะ
เนี่ย
หรือ หกแปดก็งามเนาะพ่อเนาะ
อืมครับ
อืม
เอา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 ตัวนั้นอีกสักตัวไหมสี่สี่หก
ตัวไหนพ่อ
สี่สี่หก
สี่ สี่สี่หก
เออ
อืม
อ๋อเป็นเป็นเลขสามตัวนะคะพ่อ
เป็นเลขสาม
นั่นแหละสี่สี่หกมันมันชอบแต่เลขสามตัวนะมัน
ครับผม
อืม
มันเคยมาแต่สามตัวนะ
ครับผมอืม
มันคุ้นเป็นหมอดี
อืมครับอืมแต่ว่าตัวเน้นนี่เราก็เอาแต่แปดห้ากับห้าสี่หกนี่เนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละห้าสี่หก
ครับตัวเน้นแปดห้ากับห้าสี่หก
ครับแล้วก็ห้าสี่เก้านี่เป็นตัวรองเนาะพ่อเนาะ
วงกลมมาเนาะ
ตัวรองห้าสี่เก้าสี่สี่เก้านะ
ครับ ครับสี่สี่เก้ากับห้าสี่เก้านี่เป็นตัวรองนะพ่อเนาะ
อันอันนี้เขียนสี่สี่เก้าห้าสี่เก้าแล้วก็อันนี้ห้าสี่หกเขียนเลย
จ้ะ
เออห้าสี่เก้าดู
อันนี้เป็นสี่สี่เก้าด้วยเนาะ
ครับครับ
เออ
ครับอืม
ถ้าฝนหยุดให้ดีเออเนาะ
อืมครับ
อย่าเพิ่งรับเอาเขียน
ศูนย์
ถูกหายจากตักเกิด
เขียนไว้ตรงนี้
ครับที่นี่ขออนุญาตถามคุณพ่อหน่อยครับสูตรคำนวณของคุณพ่อเนี่ยทำแล้วทำเลยมีเพิ่มเติมไหมครับพ่อ
ไม่ไม่มีคือคือเพิ่มเติมเลย
อ๋อ
อืมไม่เพิ่มเติมมีเท่านี้เลยใช่ไหมครับ
มีดอก มีแต่เท่านี้เองเอาแต่แค่นี้เอง
อืมครับ
ครับครับครับ
เอาแต่แค่เอาแต่ความฝัน ถึงจะมาแต่อื่นแต่ไกลได้ก็จริงๆไม่เชื่อใครนะ
อ๋
อืมครับ
เขาวัดหาเขามาไม่เคยเชื่อหรอก
อ ครับครับพ่อ
ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อเขาเชื่อสูตรตรงตัวเองเลย
ครับ
อืม
ครับที่นี่ขออนุญาตถามที่มาที่ไปของพี่ชายคุณพ่อหน่อยครับพื้นหลังก่อนที่พี่ชายพ่อจะเสียชีวิตเนี่ยแกทำสูตรคำนวณใช่ไหมพ่อ
ทำสูตรทำอยู่
อ๋อ
ทะลีทำสูตรจำนวน
อ๋อ
ทำกิ่งหลีกบ่อย
ครับครับ
อืม
นอนอยู่วันนึงมันจำแต่หลีกกิ่งหลีกนี่แหละกิ่งแต่หลีกนี่แหละ
อืม
อืมครับครับแสดงว่าคุณพ่อเอ็มพี่ชายของคุณพ่อเนี่ยต้องเป็นคนทำสูตรแม่นมาก
อืม
สูตรเมียนเลยแต่ก่อน
ขนาดมาบอกคุณพ่อยังทำถูกทุกงวดเลยเนาะ
โอ้ถูกทุกงวดเลยโอ้ถูกมาหลายปีแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อืม ครับ
อืมครับ
ครับครับดีดีมากเลยเนาะคุณพ่อเนาะที่ว่าวิชาที่พี่ชายของคุณพ่อมีอะไม่ทันได้ทิ้งไปไหนเนาะพ่อเนาะ
ยังไม่ทิ้งไปไหน
ก็ยังเอากลับมาให้น้องชายอยู่
ยังกลับมาหายอยู่เลย
ครับเอามาให้ได้ทำมาหากินเนาะพ่อเนาะเผื่อได้โชคได้ลาภงวดนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับผมที่ได้นำแนวทางดีๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม
เมน เออ
แล้วก็ FC ทางช่องนะครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนได้โชคได้ลาภกับพ่องวดนี้ก็อย่าลืมคุณพ่อกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เยอะใช่
ครับผมครับขอบคุณคุณพ่อมากครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ทำของนอกเขา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คนที่ตามหลายแหละ
อันนี้เป็นแนวทางนะคะ
ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของพ่อกลิ้งนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณ นิวพาโชคและน้องพารวยนะครับ ที่เพิ่นได้ส่งคลิปดีๆ มาแบ่งปันตัวเลขโชคลาภแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ครับท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของพ่อกลิ้งนะครับ เน้นๆนะครับ 3 ตัวนะครับ 5 4 6 นะครับสำหรับตัวกันจะมี 5 4 9 4 4 6 และ 4 4 9 นะครับสำหรับแนวทาง 3 ตัวนะครับสำหรับแนวทาง 2 ตัวนะครับพ่อกลิ้งให้ 8 5 เม็ดเดียวนะครับ ตัวกันคือ 68 นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อรัฐบาลไทย 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อขอให้โชคโชคมันมันๆสวัสดีครับ